มึงก็บอกเมียมึงปลุกสิหลงกูโทรไปไม่ติดสายตลอดอ่ะ
ผัดมึงก็ไม่มาเหมือนกัน
ตันเลอร์
มันเป็นหน้าที่ของกูไงข้างนอกกันนั้นอ่ะกูไม่ได้อะไรหรอกกูก็อยากมาถ้ามันไม่ใช่หน้าที่ของกูอะ ถ้ากูมาปุ๊บอะมึงจะได้ยินเสียงนั้นเข้ามาเลยอะเพื่อน
เอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไปเก็บ stamina ด้วยนะกระโดดกระโดดหย่องหย่องพอ อย่างที่บอกนะเว้ยอย่าไปเล่นหนึ่งหนึ่งนะเล่น เวลาเล่นอะเบิร์ดกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน อย่าให้เสียงมันกลบมึงได้อะ
อย่าอีโก้นะเพื่อนช่วยด้วยนะ
เออช่วยเพื่อนด้วย
ใช่ไม่เป็นไรชิวไม่คิดอะไร
ประมาณครบใช่ปะ19ใช่ปะ สมาธิสั้นเนาะพวกมึงเนี่ย
เออนิ่งหน่อยจะนับคน
1250เลข อ๋อไม่รู้นะพี่จะจ่ายแล้วอ่ะ
เจน้อง อย่างน้ำต่ำพี่ขอสามหัวนะน้อง
เขียวอยู่แลนเขียว
แข็งแข็งเลยนะเวลายืนอะ
เลยใช่เนี่ย
แป๊บนึง
เปิด setting แป๊บ
เอ็งอยู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ยยี่มันดูเยอะจังวะไอสัตว์
ฮะ เออเดี๋ยวพี่ขี่ไปแล้วเราก็ได้ถามย่าว่าอยู่เปล่า พี่ขี้เกียจตามนะไง
เก็บ stamina แล้ววิ่งเป็น trail runner ป่ะครับพี่อะไรวะเนี่ย ปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ trail runner ยังมีอยู่เหรอ ตอนนี้ airdrop อะเหมือนมีเรากับแม่งอะอยู่สองแก๊งอะอีกแก๊งนี้พอ
อย่างอื่นไม่
ทำไมเสียงกระตุกวะ
อะไรพี่เสียงตัว
เสียงมึงอะ
ใช่เหรอ
เออ ที่บอกว่าไงอย่าเพิ่งควักไอสัตว์
เหรอรีบไปไหน
เนี่ยไอ้แค่มีแล้วก็ถือไม่พักอะ
ไม่เสียงกระตุกเหรอ
พี่ต่อตอนแรกๆเลย
ไม่เหมือนกูนะ กูไม่ได้เห่ออะไรขนาดนั้น เหมือนเด็กไม่เคยมีอะ
ถือแม่งวันอ่ะ ไม่ได้ปลาถือเอาที่มาถือ
น่าจะเป็นที่เสียตัวละวันนี้เสีย
โอ้ยยังมันเสียงเหมือนกระตุกวะ เริ่มมีอาการละ
ว่าไงคะ แต่คนอื่นไม่กระตุกนะ
เหรอผมได้ยินเหรอกระตุกวะ น่าจะเป็นที่เน็ตผมเอง
ไหวแน่นะวิ
ไหวพี่ไหว
<laughs>
แล้วมึงดูเลยนะเว้ยเวลาเราชนกับแม่งอะ <laughs> มันจะแบ่งโซนเป็นเรากับเทียกับที่เหลือมันจะอยู่โซนนี้หมดเลยโซนขวาเชื่อกูดิ
<laughs> แล้วมันก็จะกระทืบมันเอง
ใช่เพราะว่า
ไหลมาหาเรา
ลูกที่แล้วก็เป็นอย่างนั้น
จริงๆเขาก็ขอวงกับอันนี้นะขอวงกับสภาบอกว่าแก๊งเล็กอาจจะตีกันก่อนฝั่งโน้นอ่ะเราอะก็ตีกับเทียมันพอมันวงมันไวไปอ่ะมันก็เลยมารวมกันไง
เฮ้ยเวลาเล่นอะชุบเพื่อนด้วยนะอย่าปล่อยเพื่อนนอนนะเฮียและชุบไม่ใช่ชุบโล่งๆหรืออะไรแบบอย่างนั้นมึงก็ชุบแบบหาเหลี่ยมหามุมหน่อย
พี่สอเราดันไปหามันเลยเหรอ
ดันเลยดันเลย
มันจะคอบวงอะนะซักอยู่ตรงกลางดีไหมพี่คนละครึ่งทางให้มันกับเรา
มันก็จะวิ่งมาบ้างแหละกูว่า
เขาคงไม่เป็นง่อยหรอกมั้ง
เอาให้คุ้มหน่อยนะเว้ยเฮียเจไอสัตว์ไม้มึงอะ20 ล้านอะ
ลำ
คุ้มอยู่แล้ว
แล้วตัวกูลำปะ
ไม่ใช่แบบไอ้เฮียตายโง่เหมือนที่กูตีมึงตายในวอร์โซนอะไรไม่เอานะ
คลิกขวาเปิดแมปรัวๆลงคลิกขวาเปิดแมปรัว
ลำยัง
ที่เล่นออกมา
สุดท้ายแล้วมันก็ต้องโดดอยู่ดีเปล่า
เออแล้วทำพี่อะไรไม่ใช่หมัด
ลำแล้ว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 สวย
โอ้ยเฮียโตยังว้า
เปิดว่าเปิดว่า
เขาร้องกันหนี
คนละครึ่งทาง
โอ้ XD เปิดว่าว่ะไม่ไหวว่ะ
เหลือ10 วิวิ่งไปเลยนะปัดเกาะก่อนเข้าไฟด้วยอย่าลืมนะเฮ้ยเฮียสำคัญนะมึงมันยื้อมึงได้นานขึ้นนะเวลามึงแทงอ่ะเกาะใช้ไปเลยเฮียไม่ต้องกลัวเปลืองมีของมาให้ใช้
พี่ซอเล่นอ๋อเล่นตรงเลยไหมพี่ตรงเลยใช่ปะ
ตรงๆเลยครับเสียงดังๆหน่อยเนี่ยเว้ยเฮียอย่างเงียบนะ
พี่ซอนไปไหน
เสียงแสนซนเลยว่ะ
ไอ้แสนไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
เสียงดังๆเลยนะเสียงดังๆเลยนะ
ดังนะของดังนะ
ไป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 เก้าพี่รอโดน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 ข้างหลังมาเร็วๆข้างหลังมาเร็ว
ๆไปต้องกล่องตรงกล่องพอพี่
ไปไปชนเลยชนเลย
ชนเลยเยี่ยมจับผู้นี้
ไม่กระจุกนะไม่กระจุกนะ
ตายตาย
จับไม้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 
ตายตาย
ไม้ตายไม้ตาย
เจ๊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 ทั้ง
เจ๊เจ๊เจ๊
ตายตาย
เจ๊
ตาย
ตายเจ๊ชุบอีกเจ๊
เปิดเปิดจุบเพื่อนจุบเพื่อนด้วยจุบ
มึงแย่
ตาย XD ชูเพื่อนหน่อย XD XD ชูเพื่อน XD ชู XD ชู
ยัดไม้ยัดไม้ยัดไม้พี่ยัดไม้ยัดไม้ยัดไม้
ตายแป๊บตายตายรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
ตายตายตาย โอ้โหคุยโดนลามไอ้สัตว์พอไปสามตัวไอ้เหี้ยเพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ
ตายอีกตายอีกตายอีก
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยหมดนะเทีย
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
โหไม่รีกันไวจัดอ่ะ
สวยสวยไหวไหว
ชุบไอโซหน่อยเบอร์หน่อย
ชุบไอโซหน่อยชุบไอโซ
ไอ้เหี้ยเจตายไวจัดเลย
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อนรีเรื่อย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 
ขึ้นได้หมดเอาเทียเอาตัวเพื่อนตรงนี้ขึ้นได้หมดตายแล้วตายแล้วตายแล้วมีชุบอีกมีชุบอีกเราลงล่างเราลงเรายัดเทียเพื่อนมาเรีเพื่อนมาเรีเพื่อนมาเรีเพื่อนมา
เล่นเล่นตามวงนะเว้ย
เทลีเซ็ตก่อนเทลี
โอ้โหคุย XD หมดไอ้สัตว์
ไม่ XD จะชุบ XD จะชุบ XD เขาจะชุบเปลี่ยนไปเนี่ยมึงปิดให้หมดก่อนมึงเป็นอะไร
มาชุบนี้ดีมาชุบอีก
ตายตายเขาตายเขาตาย
สวยสวยสวย
ชุบอยู่คนนี้ชุบอยู่ใครไม่ได้คนหนึ่งทีคนหนึ่งทีคนหนึ่ง
โฟกัส XD ก่อนโฟกัส XD ก่อนตัวชุบตัวชุบ
ปล่อยปล่อยอย่าเขาศพเขาก้อนกันเยอะเขาชุบได้เขาชุบเรื่อย
กูเอา
สวย
ๆไม้เขาเข้าไม้เขาเข้าเสื้อดำ XD เอาก่อนสวย
ไอ้เหี้ยเหลือแต่แม่งอะเหลือแต่เทียไอ้สัตว์
ได้ง่ายเอา XD ก่อนเอา XD ก่อน
ตายตายตาย
ตัวชุบตายตัว
ลิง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 
ค่อยค่อย
คุยผมเอาไปโคตรเยอะไอ้สัตว์
หน่วงให้หน่วงให้
กลัวไปเยอะจัดเพื่อนไม่ไหวไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเยอะหรอก
เดี๋ยวหมวกแดงหมวกแดงหมวกแดงหมวก
ไม้ผมไหลจัดอะ
ใจเย็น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 ต้องเล่นเยอะต้องเล่นเยอะ
ไปไปตายตายตายพอพอพอ
สวย
พอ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 
อ้าวไอ้เหี้ยเขารีกันไวจัดเลยเว้ยเหี้ยผมเอาไปเยอะนะเฮ้ยผมเอาไปเยอะนะ
เกือบวิ่งผิดเกือบวิ่งผิดเรียกมึงกลับมาได้อ่ะ
แม่งรีกันเร็วเฮียพวกเนี้ยรีกันเร็ว
พอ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 คุณนอก
ผมไปเล่นตรงนู้นละไอ้เหี้ยพอหันกลับมา หันกลับมาไม่มีเพื่อนเหลือเลยไอ้เพื่อนโดนลุมอยู่สี่ตัว4-1อ่ะไอ้เหี้ยเป็นไม่ได้ยังไงอ่ะ